Toyota มาอีกแล้วนะ คันนี้ไฮบริดนะ Toyota Corolla Cross นะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ แต่ปรับโฉมเป็นตัว จี อาร์ Sport ปรับโฉมเป็น จี อาร์ Sport ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ แม็ก Emotion R หลังคา Black Top นะครับ กระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะครับ มี Blind Spot ให้เบาะไฟฟ้าคนขับ มี Cruise Control มีอะไรให้ครบถ้วน เลขไมล์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เลขไมล์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง มีจอ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทุกอย่างคือแบบ perfect มาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลย วันนี้เอารถสวยมาให้ชมอีกคันหนึ่งสำหรับสำหรับสำหรับคันนี้นะครับ คือ Toyota Corolla Cross นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นั่นเองนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ รถคันนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลายท่านแปลกตาใช่ไหมว่าอันนี้มัน Premium ธรรมดาเหรอ คือจริงๆ มันคือตัว Premium ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยไปแต่งหน้า จี อาร์ มานะครับ เปลี่ยนเป็นหน้า จี อาร์ Sport นะครับ เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ แล้วก็ทำหลังคา Black Top มา แล้วก็ใส่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวกระจังหน้ารวมถึงกันชนเนี่ย คือเป็นตัว จี อาร์ เลยนะครับ หล่อมาก หล่อมากคันนี้นะครับ ราคาดีนะ หกเก้าเก้า นะครับ รถได้สีขาวนะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ Emotion R นะครับ ยางโอตานินะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้านะครับ แล้วก็กล้องที่กระจกสองฝั่ง แล้วก็มีกล้องถอยให้ แล้วก็หน้าจอตรงกลางก็อัปเกรดนะครับ เป็น Android ตัวใหญ่ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถถือว่าสวยเลย รถถือว่าสวยเลยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกอะไรต่างๆ มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวกระจังเนี่ยเป็น gloss high black นะ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสวยๆ เดิมๆ นะครับ เดี๋ยวทะเบียนอันนี้ต้องขออนุญาตคืนเจ้าของเขานะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับ ราคา หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อเงินสดก็ หกเก้าเก้า นี้เลยนะครับ ก็ฟรีค่าโอนให้นะครับ เราก็ดำเนินการให้ลูกค้านะครับนะกล้องเนี่ยจริงๆไปติดเพิ่มแต่ก็น่าจะติดมา ไม่ใช่จากศูนย์นะ แต่คือติดมาดีอ่ะ ชิ้นพวกชิ้นงงชิ้นงานนะดูนะ ไม่มีโยกดีมาก แล้วก็ตัวกระจังก็เบิกศูนย์มาเลยนะรวมถึงไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ชุดกันชนด้านข้างแนบสนิท ล้อแม็กเนี่ยเป็นของ Emotion R นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด warranty แบตเตอรี่ก็ถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นะครับ warranty ระบบไฮบริดก็ถึง สองพันยี่สิบหก นะก็ปีหน้าได้อีกทั้งปีนะครับนะดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อแม็กเนี่ยขยับเดิมเป็นขอบเท่าไหร่นะ สิบหก สิบเจ็ด นะ ขยับเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่ามันไม่ได้ทำให้กินน้ำมันขึ้นนะ มันขับดีแล้วมันก็นิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ไปเติมหลังคา Black Top มาให้นะครับนะรถสวยมากนะครับ คือต้องไม่เห็นคันจริงอ่ะจะยอมรับเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะมีขอบดำๆตรงนี้นะ มันจะรับกับด้านหน้ามา รับจากด้านหน้ามาทึบมาขอบนี้ไปถึงด้านหลังนะครับ นะตัวมือเปิดก็เป็นอ่ากุญแจ keyless นะครับตัวนี้ก็เป็นสีขาวเดิมๆรถไม่ได้เก็บงานเลยนะคันนี้นะครับรถคือเขาใช้ทุกวันน่ะ รถใช้งานทุกวันนะครับเป็นลูกค้าติดตามมาจากบริษัท นะครับจากเพจนะรถใช้งานทุกวันสีเดิมทั้งคันรถไม่มีเก็บงานนะครับไฟท้ายก็รู้สึกจะเป็นโคม smoke นะครับดวงนี้ปกติด้านล่างมันจะเป็นใสๆไหม อันนี้เปลี่ยนเป็นชิ้นแบบโคม smoke มาสวยเลยไฟท้ายก็ไม่มีแตกไม่มีหัก นะครับสวยๆกิ๊บๆนะครับราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฝาท้ายตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะครับอยากดูรถทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่ง นะครับติดถนนใหญ่นะครับบริษัทเราก็ติดถนนใหญ่อย่างนี้ นะครับติดถนนใหญ่เลยเข้ามาก็เจอเลยบริษัทธอร์ออโต้นะครับ นะเบอร์ติดต่อของผมก็ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามตามที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะครับ นะอันนี้ผมให้มาดูฝั่งนี้นานๆเพราะว่าเงาเส้นแสงขอบสีตัวถังเนี่ย เหลี่ยมคมสันชัดเจนนะครับพร้อมตัวหลังคา black top ที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมา เขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับกับตัวหลังคา black top ตัวนี้นะพร้อมเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมต่างๆมันยังคงความหล่อความหรูอยู่ นะครับติดฟิล์มเบอร์แปดสิบนะครับ นะตัวนี้ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายเดิมหมด ด้านท้ายด้านหน้าโครงสร้างเดิมหมด นะครับนะเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะไมล์อาจจะขยับอยู่แสนกลางๆ นะครับแต่รถเดิมได้รถปียี่สิบเอ็ด นะครับสวยๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับตัวนี้ นะครับดูดิน็อตเดิมหมดเลย น็อตเดิมหมดเลยนะแผ่นกันเสียงกันกลิ่นอะไรก็มีให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะ นะตัวนี้มันสามารถดึงดึงมาหาตัวได้แล้วมันก็จะมีที่ล็อกที่ล็อกมันอยู่ตรงนี้ ที่ล็อกมันอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็โครงสร้างสวย โครงสร้างสวยเดิม นะครับโครงสร้างสวยเดิมบางนะครับใครสนใจ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับแล้วดูภายในสิครับ สวยกิ๊บเลย สวยปิ้งเลยเบาะเนี่ยเป็นสีแบบแดงเบอร์กันดีนะครับเป็นเหมือนแบบว่า เอ่อสีไวน์อ่ะนะครับ ภายในก็สวย นะครับกระจกเดิมทุกบานนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นเซรามิก high cool นะข้างในสว่างข้างนอกมืดนะฟิล์มมันก็ค่อนข้างเป็นความเป็นส่วนตัวสูง นะครับมัน private สูงเลยนะครับแล้วก็ตัวหลังคาที่เป็นสีดำนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็พวกโครงสร้างเนี่ย เดิมครบ นะครับเดิมครบหมด นะครับรถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะผมไปปิดยอดมาเองที่ Toyota Leasing สำนักงานใหญ่เพราะว่าคันนี้เป็นรถลูกค้าผมเองเอามา turn นะเอา Cross มา turn กับตัว Camry Hybrid Premium ไป นะครับ ขอบประตูขอบประตูเนี่ยสวยหมด นะครับเดิมครบทุกจุด นะเส้นสันขอบประตูเดิมหมดเลยนะครับราคาค่าตัวเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนอกจากกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วนะครับตัวนี้ยังมีตัวระบบ Blind Spot ยังมีตัวระบบ Blind Spot มาให้อีก เนี่ย สวยมาก นะครับ ใครสนใจรีบโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม มันก็มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นเปิดปิดออโต้นะครับ เลขไมล์อยู่ตรงนี้ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้นะครับ แล้วก็มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ตัวที่ผมบอกว่าเขา อัปเกรดมานะครับ ลักษณะคล้ายจอเดิมนะครับ แต่ว่าใหญ่ขึ้น นะครับ มันสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Bluetooth ได้ นะครับ จอมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสวย จอดี นะครับ ดู YouTube YouTube ได้ แล้วก็คันนี้มีซับบูเฟอร์ให้ด้วยนะครับ มีซับบูเฟอร์มีอะไรให้อย่างดี นะครับ ราคาค่าตัวเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ดูสภาพดิเป็นไง สวยกิ๊บ นะ ไม่ต้องบอกเลยว่ารถสวยขนาดไหนนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาด นะครับ มีซับบูเฟอร์อยู่ใต้เบาะคนนั่งฝั่งนู้นนะครับ ก็ฟังเสียงก็พอกรุบกริบนะครับ ไม่ได้กระแทกกระทานอะไรมาก คือฟังเพลงแบบไพเราะ แล้วกัน เรียกว่าไพเราะ มีกล้องที่ปลายกระจกนะครับ คันนี้ก็รัดด้วยยางโอตานินะครับ แต่มันหล่อตรงหน้า จี อาร์ นี่แหละ มันหล่อตรงหน้า จี อาร์ นี่แหละ เอาไปไม่ต้องไปแปลงใส่เลยนะ ขับหล่อๆได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ ราคาค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ